ดวงประจำวันที่ 1 เมษายนพุทธศักราช 2566 เส้นทางดวงของท่านผู้ใดท่านที่เกิดในวันใดบ้างที่มีโอกาสจะพบกับความเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ มีโอกาสที่จะได้รับเงินทองจำนวนมากๆมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆหรือว่าท่านที่เกิดในวันใดยังต้องระวังมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 1 เมษายนพุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามา จาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ยังมีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของ การงานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น2เหรียญ เรื่องของการจัดการบริหารการเงิน รายรับรายจ่ายบางทีมีรายรับเข้ามามีรายจ่ายรออยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาววันอาทิตย์ต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าท่านอาจจะต้องใช้จ่ายเงินแบบที่มันจำเป็นเร่งด่วนขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น10ไม้เท้าเรื่องของหน้าที่การงานนะครับภาพรวมๆแล้วงานดีงานเด่นงานมีความมั่นคงจะได้รับผิดชอบทำงานที่สำคัญเกิดพัฒนาการเกิดความมั่นคงต่อหน่วยงานต่อองค์กร หรือต่อวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับอันนี้เป็นการที่เรามีจุดเด่นมีจุดแข็งสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับดีเยี่ยมในช่วงนี้ครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงินนะครับงานดีรายได้ดีทรัพย์สินมีความมั่นคงสมบัติทั้งหลายทั้งปวงพร้อมในช่วงนี้นะครับแต่ว่าพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีอาจจะยังต้องมีการรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับใครสักคนที่จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้อยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับโชคลาภยังอยู่ที่การงานนะครับจะมีการแข่งขันมีการกฎเกณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงมีการคัดเลือกคัดสรรตรงนั้นตรงนี้แต่พี่น้องชาววันอาทิตย์ยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับเกิดพัฒนาการมีโชคลาภมีความมั่นคงต่อไปในอนาคตครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการงานมีความโดดเด่นมีความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับวันนี้การเงินยังต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบจำนวนมากๆหรือว่าแบบที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับประเด็นของทรัพย์สินรายได้ต่างๆยังอยู่ในสถานะที่มีความมั่นคงนะครับแต่ว่าท่านอาจจะ กำลังรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับส่วนโชคลาภวันนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังโชคลาภกับการแข่งขันกับกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกที่เชื่อมไปถึงเรื่องของการงานนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองมีโอกาสดีมากๆนะครับที่จะประสบผลสำเร็จมีโอกาสดีของความยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือโอกาสดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆจากอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่มันเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากไม่ก้าวหน้าหรือคนที่ทำความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ท่านสามารถที่จะเอามาทำใหม่แก้ไขใหม่จัดการใหม่แล้วท่านจะพบเส้นทางที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นงานก็จะเข้ามาตลอดนะครับต่อจากนี้ไปเส้นทางการงานดีขึ้นงานประจำงานส่วนตัวการค้าขายงานฟรีแลนซ์ดีเยี่ยมการเงินก็จะดีขึ้นโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดไม่น่าเชื่อมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับรวมทั้งความรักวันนี้คนที่รอคอยความรักอยู่จะสมหวังนะครับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็จะกลับมาคืนเรือนคืนบ้านกลับมาพร้อมกับนำสิ่งที่ดีๆมีของขวัญของฝากของที่ระลึกมาให้ด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเส้นทางของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับทิศทางชีวิตจะดีขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นสี่ไม้เท้าเรื่องของโอกาสของการงานนะครับใครที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่จะได้รับงานเข้ามาในช่วงเวลานี้คนที่สมัครงานคนที่สอบเพื่อที่จะเข้าทำงานท่านมีโอกาสที่จะได้รับการคัดเลือกให้เข้าทำงานได้แล้วก็เริ่มต้นงานสานต่องานเดิมที่มีอยู่แล้วให้มีความมั่นคงต่อไปเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดมีค่าตอบแทนมีกำไรจากการค้าขายความรักจะดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันจันทร์นะครับเป็นดวงจักรพรรดินะครับยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ช่วงนี้ดีมีโอกาสจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงมีชื่อเสียงมีบารมีมีคนรู้จักเยอะๆความรักกำลังไปได้สวยได้หลายคนมีความรักที่กำลังดีเยี่ยมกับพี่น้องที่เป็นคนต่างชาติด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตให้กลับมาดีได้คนรักวันนี้กลับคืนมาพร้อมกับนำสิ่งที่ดีๆโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงพลิกชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เราไม่คาดคิดมาก่อนด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น6ดาบ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหาค่อยเป็นค่อยไปช่วงนี้วันนี้ถึงเวลาที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่เคยเจออุปสรรคเรื่องของการงานที่ไม่มีความก้าวหน้ามีแต่ปัญหามาตลอดนะครับท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้นะครับเส้นทางของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับท่านมีโอกาสที่จะพบทางเลือกทางเดินทางออกที่ดีเกี่ยวกับการเงินจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดแก้ไขปัญหาของการเงินได้ ความรักก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่ท่านจะ พบกันเข้าใจกันคุยกันแล้วก็มีทางออกทางเดินที่ดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยความรักมีแนวโน้มที่จะสมหวังด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นแฮงแมนเป็นเรื่องที่ควรระวังสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับอาจจะมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวพลิกชีวิตได้นะครับจากจุดหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดหนึ่งอย่างรวดเร็วมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ที่ทำงานอย่างรวดเร็วก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น3ดาบเป็นเรื่องที่ควรระวังอีกประการหนึ่ง สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การขัดแย้งกันอาจจะเกิดขึ้นง่ายๆความทะเลาะวิวาททั้งหลายทั้งปวงอาจจะมาอย่างรวดเร็วความใจร้อนก็จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะส่งให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาววันอังคารต้องใจเย็นๆจะทำอะไรขอให้มีความรอบคอบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอัศวินดาบชีวิตคือความมุ่งมั่นอดทนโชคลาภจะอยู่ที่การลงมือทำนะครับท่านลงมือทำแล้วท่านจะได้รับผลแม้ว่าจะพบอุปสรรคพบความยุ่งยากเพียงใดก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับก็ยังมีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการคลี่คลายปัญหาถึงเวลาที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีเรื่องบางเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ท่านต้องระวังไม่ว่าจะเป็นทางด้านใดก็ตามนะครับวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทใจเย็นๆนะครับค่อยๆแก้ไขปัญหาแล้วท่านจะพบกับเส้นทางที่ดีขึ้นสิ่งที่ท่านลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วจะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างดีหรือไม่ดีการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้จะเริ่มต้นได้ดีในเส้นทางของการงานการเงินความรักนะครับแต่ว่าปัญหาที่สะสมอยู่นะครับยังต้องดูแลเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น10ดาบเรื่องของสุขภาพมาก่อนนะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวหรือไม่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องรับการดูแลรักษาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น5ถ้วยเรื่องของความกังวลสิ่งที่ได้รับกับการรอคอยวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับทำความรู้จักทำความคุ้นเคยหรือไม่ก็พอใจกับสิ่งที่ได้รับแล้วท่านก็จะรู้สึกว่าชีวิตยังดีขึ้นนะครับไม่ได้จมอยู่กับความล้มเหลวตลอดไปครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ไม้เท้านั่นคือโอกาสดีที่จะเริ่มต้นและก็เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานงานที่รอคอยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีตำแหน่งมีการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีความรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะครับคนที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้มีค่าตอบแทนมีผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นความรักก็จะดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นสเตรงนะครับวันนี้ความเข้มแข็งจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับประสบการณ์ความรู้ความสามารถก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับลงมือทำตั้งใจเข้มแข็งมั่นคงแล้วท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงการงานการเงินความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของความกังวลความเครียดและปัญหาของสุขภาพนะครับวันนี้ลงมือทำตั้งใจมั่นแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำด้วยความมั่นใจแล้วท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านใดนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีหรือไม่เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีกิจกรรม พบเจอคนค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดวันนี้คิดเยอะคิดมากสับสนวนเวียนอยู่กับเรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่างหรือไม่ก็อาจจะบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราก็เอามาคิดได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้แยกแยะให้ได้ว่าอะไรเป็นแค่ความคิดอะไรเป็นแค่ความฝัน หรือว่าสิ่งใดเป็นความจริงทำในสิ่งที่เป็นจริงแล้วท่านจะพบทางออกทางเดินและความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับนี่ก็เรื่องของการพบปะกับผู้คนกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงวันนี้มีส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีมีความสนุกสนานมีการพบปะซึ่งกันและกันและส่วนที่ตามมาก็อาจจะเป็นปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Moon คือความคลุมเครือความคิดที่ยังไม่ลงตัวการตัดสินใจยังไม่ถูกต้องก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดความยุ่งยากในจิตใจเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นเด็กถือถ้วยมีบรรยากาศดีๆในเรื่องของสังคมกิจกรรมความอบอุ่นในครอบครัวเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้จะนำสิ่งที่ดีๆมาให้ลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักและห่วงใยก็จะเติมเต็มเข้ามาห้อมล้อมทำให้เกิดความสุขได้เหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนยังอยู่ในวังวนของความคิดความสับสนการตัดสินใจไม่ถูกหรือว่าคิดอะไรที่ยังไม่ลงตัวคิดเยอะคิดมากสับสนอยู่ท่ามกลางปัญหาหลายๆด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้กิจกรรมส่วนหนึ่งคือการพบปะกับผู้คนความสนุกสนานความร่าเริงที่จะเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับโชคลาภมากับลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้จะก้าวพ้นจากปัญหาแม้ว่าท่านยังมีข้อผูกมัดพันธนาการบางเรื่องบางอย่างอยู่แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสของท่านจะพบกับสิ่งที่ดีมากๆนะครับทรัพย์สินรายได้การเงินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น8ถ้วย8ถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหานะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ สำหรับคนที่เจออุปสรรคในเรื่องของการงาน อุปสรรคในเรื่องของการเงินปัญหาความยุ่งยากทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะมีทางออกจะเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นนะครับการงานของท่านก็จะดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีงานใหม่ๆเข้ามาแล้วดีขึ้น เรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น9ไม้เท้านะครับงานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์แต่ว่างานยังต้องทำต้องรับผิดชอบนะครับอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตจะมีความรุ่งเรืองในเรื่องของการงานด้วยนะครับจัดสรรเวลาบริหารเวลาให้ดีงานประจำงานเสริมอาชีพอิสระก็จะเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นดวงจักรพรรดินีมีความมั่นคงมากนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับคนที่รอคอยโอกาสแบบนี้จะมีความสมบูรณ์มั่นคงมีรายได้มีทรัพย์สินมีเงินเข้ามาจำนวนมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น8ดาบนะครับอันนี้เป็นข้อผูกพันสัญญาใจสัญญาอะไรก็ตามซึ่งพี่น้องชาววันศุกร์ยังต้องรับผิดชอบนะครับอาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดความรำคาญใจอยู่บ้างแต่ก็ยังต้องทำนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาแล้วก็พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินความรักและที่สำคัญมีความมั่นคงมีความร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะครับโชคลาภโอกาสทรัพย์สินรายได้ชื่อเสียงเกียรติยศมาพร้อมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The World นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเข้ามานะครับท่านจะพบเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับการงานการเงินความรักวิถีชีวิตของท่านจะมีโอกาสได้พบกับบรรยากาศใหม่ๆสิ่งที่รอคอยจะสมหวังสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคจะเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขปัญหาได้นะครับชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นเดอะซันนะครับเป็นดวงตะวันที่เจิดจ้าชีวิตมีอำนาจวาสนาบารมีพลิกชีวิตได้สุดขั้วเลยนะครับดีเยี่ยมไม่น่าเชื่อวันนี้ดวงดีดวงเด่นสุดๆการงานดีขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีมีคนรู้จักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับและก็มีการเงินที่ดีมากมีอำนาจบารมีเข้ามามีความพร้อมเต็มที่นะครับผ่านพ้นปัญหาได้นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับนี่ก็โดดเด่นในเรื่องของการงานต่อจากนี้ไปงานมาเยอะตลอดงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เข้มแข็งขึ้นมากๆนะครับจะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะได้รับความช่วยเหลือดีมากเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันเสาร์นะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับโดดเด่นมั่นคงโชคลาภสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะมองไปทางด้านไหนโอกาสโชคลาภพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสจะได้รับโชคใหญ่โชคมหาศาลผ่านพ้นชีวิตที่ไม่ดีพบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงเรื่องงานเงินความรักนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อได้หลายอย่างก็จะหมุนเข้ามามีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีเข้ามาพร้อมทุกอย่างในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาแล้วครบทุกวันแล้วครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆรวมทั้งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับความมั่นคงความร่ำรวยทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้พบกับโชคลาภมหาศาลพบชีวิตที่ดีขึ้นพบกับสิ่งที่กำลังจะหมุนเข้ามาขอให้เป็นโชคดีมั่นคงร่ำรวยเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับทุกท่านทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนขอสวัสดีครับ